กูเลือกอันนี้ดีกว่า
โอเคตัดสินแล้วนะ
เออไปพร้อมกันเลย
อ่ะอีกคำเน้นๆขอกัดเน้นๆเลยดิเอฟ
กูละกลัวจริงๆ
เหี้ยเอ้ยเดาทางพี่จับไม่ถูกว่ะไอ้
โอ้ย
เหี้ย อันนี้เกินไม่ลง กรอบเหมือนกัน สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกับพวกเรานะครับช่อง SHOWPAL
โชว์พาว
อ่ะวันนี้นะครับเราอยู่กับรายการมึงดู
กูเลือก
ไปฟังกฎกติกากันครับ
กติกาการแข่งขันจะมีอาหารวางไว้ตรงหน้าผู้เล่น 2 จาน มีอาหารที่ดีและอาหารที่แย่ โดยจะมี1คนได้เปิดดูว่าอาหารตรงหน้าคืออะไร และอีกฝ่ายจะเป็นคนเลือกว่าจะเอาจานไหน โดยมีเวลาพูดคุยกันเป็นเวลา 1 นาที ใครได้จานไหนก็กินจานนั้น
อ่ะหลังจากฟังกฎกติกามาแล้วเรามาเริ่มรอบแรกเลยดีกว่าครับ
ตายก็
ปิดตา
โอ้โห
อ้าว แม่ไว้ตรงหน้าเหรอ
งอไหน
เอามึงเลือกกันไหน
กู
เอาไว้ตรงหน้าตัวเองนะอ่ะวันนี้
วันนี้
สุดท้ายกูเป็นคนเลือกอยู่ดีอ่ะตาแรก อ่ะยิงฉุบก็ได้อ่ะ
มา
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
โอเค
วู้ฮู้โอ้ชนะ โอ้ย มึงเอาเลยถึงที่เลยเพื่อน
อ่ะเอาไงจะให้กูดูหรือให้มึง
มึงดูเลย เออ
สัส
กูได้แก้แค้นมึงแล้วเอาเลย
แกแข็งก็เฮียแล้ว มึงอย่ามาแอบดูไอ้สัตว์
สัตว์ตามึงออกตามึงออกเพื่อน เอามึงพูดมา
ดี อันนี้ดี
เฮ้ย อ่ะมึงขำทำไมดีมันต้องไม่ต้องขำสิ
อ้าวควาดีไอ้สัตว์
ไม่ใช่หรอกมั้ง
เออ
ตามึงแข็งปักเอ้ย
กูว่าดี
เฮ้ย
กูว่าอันนั้นไม่เท่าไหร่หรอกมึงเปลี่ยนเถอะเอาชื่อกู
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
ดี
ตามึงออกอาการมึงออกแล้วเพื่อน แล้วอะไรกูเชื่อใจเพื่อนอยู่แล้ว
ดีจริง อ่ะเอาไหน
กูเลือก
เลือกกันไหน
ของข้าตัวเองดีกว่า กูเลือกอันนี้ดีกว่า
โอเคตัดสินแล้วนะ
เออไปพร้อมกันเลย
โอเคอ่ะพี่จับมาเมื่อเลือกแล้ว 1 2 เปิดครับ เย้
เฮ้ยเฮียเอ้ย
กูบอกแล้วว่ามันดี
ไอ้สัตว์
โอเคเอากินให้อร่อยเพื่อนกินให้อร่อย อกไก่เน้นๆเป็นไง
เฮ้ย
มือสั่นทำไมมือสั่นนะอีกคำเพื่อน
ขนลุกเลยเฮีย
เฮ้ยจืดเลยใช่ไหมรสชาติ รีวิวเลยดิ
คือเหมือนกินข้าวมันไก่ขาดน้ำจิ้มอ่ะ
อ่ะอีกคำเน้นๆขอกัดเน้นๆเลยดิกัดเน้นๆอีกที
เฮียโคตรฝืดคอ
อีกทีอีกที งับ สุดยอดตบมือ อุ้ย เนื้อเน้นๆ ซอสเกรวี่ช่ำๆย่างเองอร่อยเอง ไอ้เหี้ยนี่
แบ่งไหมคนละครึ่งไหมเนี่ยกูมีช้อนส้อมด้วย
เอา มารอบแรกกูเปิดไปแล้วรอบสองมึงเปิดบ้างอ่ะ
เออ เจอกูแน่รอบเนี้ย
โอ้โห
พี่แม่งดีว่ะ
ดีอีกแล้ว
เออดีจริง
ดีทุกตาเลย
ดีเหมือนเมื่อกี้เลย
<laughs> เอาจริง
เออ
ดีจริง
ดีจริงๆไอ้ทำเหี้ยอะไรเมื่อกี้มันก็กินของดีไปแล้ว
ไม่อยากได้จังเลยอ่ะ
ของดีมันต้องแบ่งกัน
เหรอ
เออ
เอ๊ะรอบนี้เป็นอะไรนะ
กูก็กลัวตัวนี้อันนี้กูรู้ละ กูกลัวอันเนี้ยอันเดียวแหละ
<laughs> เอฟ
กูละกลัวจริงๆ
เฮ้ยเอ้ยเดาทางพี่จับไม่ถูกว่ะ
เดี๋ยวดู
มันจะดีแล้ว
ทีดูที
ดูอีกทีเพื่อความสุข
โอ้โห ไอ้เชี่ยเมื่อกี้เปิดนานกลิ่นตีขึ้นมาแล้ว
โอ้โหกินตีด้วย
เออของดี มั่นใจ
มั่นใจ
เออ
เฮียเอ้ยไอ้สัตว์
ดีเหมือนมึงเมื่อกี้เลยมึงก็ให้กูเหมือนกันของดีแต่กูไม่เอาไง
เหรอ
เออ
อ่ะกูเชื่อมึงกูสลับ
เฮ้ยใจเย็นๆนะเฮีย มึงจะดีสองอย่างติดไม่ได้นะเว้ย
กูสลับ
เฮ้ยมึงไม่ต้องสลับหรอก
อ่ะไม่สลับก็ได้
เออมึงเชื่อกู อันเนี้ยมันไม่ดีหรอกโถสำหรับเพื่อนกูกูยอมกินอันนี้เองก็ได้
โอ้โหแววตาล็อกแรกแววตาล็อกแรก อ่ะกูไม่สลับ
เออมาเปิดพร้อมกันเลยมา
ไอสัตว์เลย
เปิดเลย
แกหมดเวลายังพี่
มา
อ่ะหมดแล้วเอามาพร้อม 3 2 3ไอ้
หนึ่งสองสาม โอ้ย
เหี้ย โอ้โห
โอ้โหขนลุกเฮีย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
เอาจริงคนที่ได้ดูไปก็เสี่ยวเหมือนกันได้ไอ้เหี้ย
เออให้อ่ะเป็นกับแก้มสักชิ้นไว้แปะๆไว้อ่ะ
โอ้ยเชี่ยไม่เอาไม่เอาไม่ต้อง ตัดกระดาษต้มมือยังไม่ค่อยดีคำเดียวนะคำเดียวพอ
คำนี้เล็กนิดเดียวพอสงสารเพื่อน
ไอ้เหี้ย
โยกเหรอ
แม่งเหนียวด้วย
อ๋อไปปลายไปปลายพอ
ครับแบบนี้
โอ้โห กรอบเชียว เสียวฟันแทนวะ
ครับต้องเงินครับ กติกาต้องเงินลงเลยครับ ไอ้เหี้ยเกินไม่ลง โอเค
ลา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 
ปานีบซะด้วย นี่ไง
ความจุยซี่
จุยซี่เลย ไหนๆกินทีเดียวหมดดิ
โอ้เยอะไปดิคือเราพูดดีนี่
โอ้ เฮ้มา
มา
รอบที่3
จัดไป โอ้ยสายตาสะท้อนมาในดวงตาแล้วกูเห็นแล้ว
เออเอาว่าเอาว่า
อะไรแกยิ้มอย่างนี้อีกแล้วมึงยิ้มมีพิรุธ ขอฟังดูขอที
จะ กูแบบไม่โกหกเลยนะ
เออ
ดี
เฮ้ย
ดีจริงเอาอันนั้นละมึง
ดีไม่ดี
แน่นๆเลยเห็นไหม
โอ้ย
เอาไงแต่กูว่าอันเนี้ยดีกูบอกเลยมึงได้ไปมึงถูกใจแน่นอน
เฮ้ยจริงมาเนี่ย
จริง
แต่มึงยิ้มอีกแล้วมึงมีพิรุธอีกแล้วเนี่ย
อันเนี้ยมึงก็หาแต่ว่ากูโกหกอ่ะ
อีกทีขอดูขอแง้มดูอีกทีดิ แง้มอีกที ไม่เห็นเหี้ยในตาเลย
แสงไฟแม่งสะท้อนมาในตาเลยเมื่อกี้เนี้ย
โอเค อยากเปลี่ยนมั้ย
เอาแล้วแต่มึง
งั้
แต่ เอาไงมึงเลือก
นกูไม่เปลี่ยน
ไอสัตว์
เอ
โอเคมา
อ มา
วัด
1 2 3ไอ้เหี้ย
ปั๊บ เหี้ยเอ้ยไอสัตว์ ทำไมกูหลอกใครไม่เก่งไงวะ แม่งเลย
อยากเปลี่ยนอ่ะกูไม่อยากกินของหวานเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเสียสละกิน
มา ชนชนชนนะชนชน
นี่ละกัน เอ้ย
ต้องทั้งลูกเลยเหรอ ไอ้เหี้ยกลืนก็ยากแล้วมาพร้อมหนึ่งสองสาม
เอาเลยกินยังกินยัง 1 2 3
เอ๊ะทั้งขมทั้งเปรี้ยว กูต้องเจออะไรกูเนี่ย
โอ้ยหวานจริงเลยเว้ย
โอ้โห อร่อยสัส ยิ้ม อ่ะ
มา
ให้มึงเลือกเลย
กูเลือกฝั่งนี้ กูดูนะ
โอเค3 2 1จับเวลา
ชีเบีย อันเนี้ยไม่ดี กูอยากให้เพื่อนกินของดีๆมั้ง
กูมึงเป็นพูดคำนี้ตลอดเลย มึง
<laughs>
โอ้โหมึงรักกูขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ให้กันไม่ได้แต่ว่าให้ของดีกันได้แค่นั้นแหละ
โอ้โหโอ้โหกำไว้แน่นเลยนะมือมึงนี่ ถึงข่าวมึงแล้วสิ เอาจริงมึงอยากได้อันไหน
ตามสบาย
ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน
เอาดิฮะ
มา 1 2 3เอ๊ะเย้ กูเกือบมีแว็บหนึ่งเชื่อมึงแล้ว
บอกแล้วของดีๆให้เพื่อน
แต่ตามึงอะมันแบบ
ไอ้เหี้ยน่ากินไหวสัตว์
ไอ้เหี้ยพิซซ่าเจ้าเด็ดตัดด้วย
เนี่ย
มาชนชนชน
โอ้ทิ้งคนละเรื่องเลยนะ ขับเป็นแอปเปิลเลย
เดี๋ยวเรียกกินของดีๆมั้ง โอ้โห หาถุงด่วน ไหวไหมกลืนไหวไหม ไหว โอ้โหตี
เฮ้อ โอเค
อร่อย
ขนลุกเลย
โอ้คนลุกเลยเหรอ
ไอ้จะกลืนก็จะกลืนสมองซ้ายคลายเลย ชิ้นเดียวพอชิ้นเดียวพอ
ยอดเพื่อนวางต่อดิวางต่อดิไอ้คนละคำมา
พอแล้วโอ้
แต่สุดท้ายว่ะ
เออ
มา
รอบนี้วัดใจ
เอางี้ไปชุบเลือกอันดีกว่า
เปิดพร้อมกันเลยไหมล่ะ
พร้อมก็เฮียอะไร
เป่าชุบปุ๊บเปิดพร้อมกันเลย
ไม่เอาเฮ้ยตาที่แล้วมึงดูใช่ไหมตานี้กู
เออ
มา
เฮ้ยมึงรีบเลือกจังอะ
กูเห็นมึงก็เลือกแต่อันนั้น พร้อมนะ
เอาเลยกูห่วงแล้วกูห่วงแล้วมาดูก็ได้
อะไรมึงส่องอะไรขนาดนั้น
กลัวดิ
โอ้กลัวเฮียอะไร
ไอ้เหี้ย
อ่ะกูอยากกินอันนี้
โอเคกูให้ โอเคกูให้
ไม่คิดเลยเหรอ
กูให้เพื่อนได้
โอ้ยสัตว์มันชัดไปอ่ะ อันนี้มันชัดไปไอ้นี่อุ่นเลยไอ้เอ็มมือจับอ่ะอุ่นเลยเอาไม่มึงโกง
มา เหี้ย โกงยังไง
ไอ้เหี้ยโอ้โหจับได้อุ่นเลยมือห้ามโดนดิ
บอกว่าอะไรอย่างนี้ไงเอาไปดิเอาไปเลยกูให้กูเลือกอันนี้กูเอาอันนี้
อ่ะมึงเอาไหน อ่ะคำตอบสุดท้ายนะ
เออ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
โอเคนะ
มันไม่มีใครได้ยี่สองอันติดหรอก
อ่ะกันจับ
เอานะเอานะหนึ่ง
พร้อม สองสาม
สอง กูซ่ามอง มองแล้วมองอีก
สัตว์เลยอันนี้แม่งโอ้เขามีช้อนให้ด้วยวะ เฮ้ยเอฟ
มา
ช้อนไม่ได้มันต้องยกแทะเลย
เดี๋ยวแพ้ทำเฮียเจ็บฝัน
อ่ะโอ้โหมึง
มึงฟังดูช้อนนะ
อ่ะ เฮ้ย คิดว่ากินไอติมเพื่อน ไอติมพอดีเลย
ฟังกันดีฟังเสียงอีกทีนึง
เอาสับลงไหมน่ะ อ้าวเฮ้ยโอ้โหไอติ
คำโตๆไง
มดิต้องเป็นก้อน โอ้โห KFC สัตว์
นะคำเดียว
เน้นๆเฮ้ย โอ้ยน่ากินว่ะเฮีย
แอร์ก็หนาวแล้วไอ้เหี้ย
ติ้งอ่ะ
นี่เวเชียสแล้วเดี๋ยวไปหกเดี๋ยวที่ข้าวไปอุ่นกินได้
หาเหรอ
ความกรอบดูคุณฟังผม
กรอบเหมือนกัน กรอบไหม
อื้อหือ
สุดยอดว่ะ กูนี่ก็โกหกเก่งเหมือนกันนั้นเนี่ย ยอด ไง ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นให้กล้องดูให้เป็นไง ยิ้มยิ้มยิ้ม
เย็นเจี๊ยบ
KFC ก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่รสชาติที่เหี้ยที่ความเย็นแล้วมันกระทบฟันแล้วมันเย็นเจี๊ยบเลย
สุดยอด
คนละ feel เลยได้เหี้ย
ก็จบไปแล้วนะครับกับรายการมึงดูกูเลือก EP นี้ก็เห็นอยู่นะครับว่าใครโกหกเก่งใครโกหกไม่เก่ง
จริงครับ
EP หน้าอยากให้พวกเรากินอะไรบทลงโทษอะไรเม้นไว้ด้านล่างได้นะทุกคน สำหรับวันนี้เราสองคน ลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆไว้เจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
แดกต่อสิพอแล้ว
จับไก่ กูซ่าแต่เมื่อกี้กูมองเงี้ยกูมองละไอ้เหี้ยมันมีรอยเว้ยไอ